เรื่องสำคัญที่เป็นอันตรายกับปลาคาร์ฟเรื่องหนึ่งก็คือปรสิตนะครับปรสิตก็คือพวกเห็บหมัดหนอนพวกนี้ครับมันจะลุกลามปลามาเกาะติดตัวปลา ไปทั้งตัวและทำให้ปลา ป่วยซึมไม่ว่ายไม่กินอาหารนอนจมก้นบ่อตายได้ภายในรวดเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องป้องกันแล้วก็รู้วิธีและสาเหตุของมันนะครับหนึ่งก็คือสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศที่แปรปรวนมีฝนตกต่อเนื่องยาวนานเนี่ยพวกนี้ปรสิตมันจะเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็ไปลุกลามปลาได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2ก็คือการรวมปลาก็คือซื้อปลาใหม่มาใส่ในบ่อที่มีปลาเก่าอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ ส่วนมากจะพลาดกันตรงนี้ก็คืออยู่ๆก็ซื้อแล้วก็เอาเข้าไปรวมเลยไม่ผ่านการ กักกันโรคนะครับก็คือเราต้องแยกปลาใหม่ก่อนแล้วก็ใส่ยาตามกระบวนการนะครับ สองเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ที่จะทำให้ปลาเรามีปัญหาแล้วก็อาจจะถึงเสียชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมียาติดบ้านไว้นะครับยาประเภทฆ่าปรสิตนะฮะที่ใช้งานง่ายๆก็อย่างเช่นดีมิลีนนะครับดีมิลีนได้ใช้งานง่ายแต่ในท้องตลาดก็มีเยอะนะครับแต่ผมมักจะใช้ดีมิลีนเป็นหลักนะเพราะใช้งานง่ายก็ใส่ตามอัตราส่วนนะครับแต่เรื่องสำคัญก็คือต้องใส่ให้ครบโดสนะครับก็คือใส่3ครั้งนะครับมีการใส่ครบ3ครั้งแต่ละครั้งต้องเว้นช่วงการใส่2วันนะครับ1เว้น2แล้วก็ใส่แล้วก็เว้นอีก2แล้วใส่นะครับทำแบบนี้ครบ3ครั้งก็ถือว่าจบกระบวนการนะครับทำให้ปลาเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับถ้าเมื่อไหร่มีอาการปลาประเภทนอนจมก้นบ่อซึมไม่ว่ายไม่กินอาหารแล้วก็ซุกตามมุมไม่ออกมาว่ายกับเพื่อนๆเนี่ยนี่ให้สังเกตแล้วก็รีบใส่ยาเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับเพราะเหตุการณ์จะพลิกผันเร็วมากไปจนถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ